ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน DEEER Simulator ก็เป็นเกมให้เราเล่นจำลองชีวิตเป็นกวางแบบสมจริงกันนะครับผม เราก็ไปเริ่มกันเลย โอ้โห เดี๋ยวแน่ใจนะว่านี่คือกวางอ่ะ เดี๋ยว อะ กูเล่นเป็นกวางไม่ใช่เหรอทำไมต้องมีแต่งตัวด้วยวะเนี่ยโอ้แล้วมีแบบตกแต่งถึงเยอะมาก กูเล่นเป็นกวางไม่ใช่เหรอ นี่คือตัวของเราที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วกำลังเดินข้ามทางม้าลาย โอ้โห ถ้าเป็นที่ไทยนี่คือโดนชนมาละ นี่ไง เหตุการณ์บ้านเมืองนะครับผมจังหวะนี้ ช่วยกวางไว้ ไม่ได้ ตุยเย่ โอ้โห ถือได้ว่าแน่นเลยนะ เนี่ย อันเนี้ยโคตรแน่นเลย เกิดใหม่เดี๋ยว เรา คือยังไม่ได้เล่นเลยกูตายไปแล้วเหรอ เราต้องได้รับการเกิดใหม่ นี่มันแสงอะไรกัน แสงของสวรรค์อย่างนั้นเหรอ วิญญาณส่งกลับคืนร่าง โอ้เรามา เกิดใหม่เป็นกวางกันเนี่ย โอ้โห เกิดใหม่อีกทีก็เป็นกวางไปซะแล้ว กด space bar เพื่อกระโดดนะครับผม กด shift เพื่อ dash นะครับ เป็นการเหมือนเป็นกิ้ง เมื่อกี้อะไรปะ โอ้ เดี๋ยวกูเป็นตัวอะไรนะ โอ้โหโอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้รวดเร็วเหลือเกิน กูเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นตัวอะไรเนี่ยเพื่อนโอ้ เรา เป็นแค่กวางธรรมดาอุ้ยโอ้โหปลาดุกอยากกินปลาดุก ขอหน่อยปลาดุกอุ้ยมีโต๊ะจีน มึงจีนอย่างนี้ต้องมีโต๊ะจีน ไม่ไหวแล้วโอ้โหทำไมม้าตัวนี้มันตัวใหญ่อย่างเลยอุ้ยขี่ได้เหรอ กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย อุ้ย โอ้ย ปืน เอาปืน โอ้โห กูไม่ใช่กวางละไอ้เชี่ย ถอดเขาไปแล้ว โอ้ ปืนมันโคตรกากเลยอ่ะจริงเฮ้ยโคลา โคลายิงตุด โอ้แจ้งโคลาเดี๋ยวมันมีตาเลเซอร์ ตัวชี้ นี่มันโอ้โอ้ กูเล่นบอลไฟ เกมอะไรวะเนี่ย ไฟไฟ ยิงมัน ล้มจุกแล้วแล้วไฟมาแล้ว นี่ละเพื่อนคุณหมอ โอ้ มันจีมาแล้วไกลแล้วมันไกลแล้วดีก่อน สักระยะห่างโอ้ยมัน GPS โอ้มัน GPS มันเร็วมากมันเร็วมาก มันดีดิ ไฟไฟไฟ ดีก่อนดีก่อนมาแล้วโอ้โห ทุกมันจะตามทันได้วิ่งโคตรไวเลยกูเป็นกวางบ้านไหนวะเนี่ยให้ตายเหอะ ตายมันตายแน่ เรียบร้อยโอ้โหเว้ยโคอาล่าคุง ตายซะแล้ว มีแค่นี้เลย เฮ้ยเราขับรถได้ด้วยเหรอ โอ้โห โอ้ โคตรซิ่งเลยเจี๊ย อะ Holy shit นี่มันอะไรกัน ตำรวจมา <laughs> มันแกะแล้วตัวมันโยกโยก ตำรวจ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมได้ปล้นรถไป <laughs> รถเป็นโคตรซิ่งเอาติด ชิบหายละ ลง เฮ้ยตำรวจมาเฮ้ยตำรวจมาแล้ว หนี แล้วตามไม่ทันหรอกไอ้เจ้าพวกตำรวจเซ็งเข่ง คุณตำรวจ คุณต้องเชื่อใจผม ผมเป็นคนดี เอาเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอเค โอเคเดี๋ยว <laughs> นี่มันเมืองที่ไหน นวัตกรรมแห่งอนาคตรถส่งพิซซ่าที่ไม่จะมี <laughs> มันไม่ต้องมีคนขับได้ไงวะวัวเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะแสงจากสวรรค์อย่างนั้นเหรอ มันรับเรากลับไปแล้วอย่างนั้นสินะ กดอะไรอ่ะกด F เพื่อ play Basic rule are the same of level อันนี้คืออะไร level C คืออะไรเกมอะไรเนี่ยกูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยอ๋อมันคือเกมไอ้นี่เหรอมันเรียกว่าเกมอะไรอ่ะ เกมมักนีบเหรอมันเรียกว่าเกมอะไรวะที่แบบ คนจีนเขาเล่นกันน่ะใช่ปะ ที่มันจะแบบ เป็นช่องเรียงกันแล้วกูจะดูช่องออกไหมเนี่ย มาครับเราใช้แบบตรรกะหัวคิดในการเล่นเกมนี้อย่างมากนะครับผมนี่แหละ เฮ้ยมันมี17ตัวแล้วเนี่ยมันมีโคตรเยอะเลย นี่ไงก็ตีเริ่มตีเสมอ โอ้โหดูมันกินดิ แม่งเล่นงงจังวะ ชนะอะไรเนี่ยกูเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ยปืนหายไปแล้ว วัว นี่ไงหัวไปติด โอ้ย หรือว่าฉันน่ะ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน กูไม่ใช่กวางอีกแล้วปีเตอร์ สวัสดีครับผมปีเตอร์อีก multiverse หนึ่ง เฮ้ยปลาดุก ปลาดุก ยิง ยิง แปลกๆแล้ว เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเพื่อน ขอโทษขอโทษ กระดูกคนละเบอร์ก็ไม่บอก ต้องถล่มเมืองเพิ่ม ต้องทำลายบ้านเมืองให้มากกว่านี้ ต้องเละเทะกว่าถล่มมันอย่าให้มันเหลือ อย่าให้มันเหลือแม้แต่ชิ้นเดียวโอ้ย ไหนนี้ โอ้ โอ้ my god กึมันมาอีกแล้วอุ้ย มาเป็นคันรถครั้งนี้ โอ้ polar bear หมี อุ้ยระเบิด โอ้โห ไม่มี AK ด้วย โอ้ option เสริมกูเต็มแล้วเพื่อนถล่มมาได้ทะลวงทะลวงมาได้ทะลุโอ้โห โอ้โห โอ้ easy เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย มานี่เด้ ขอแก้มือหน่อยได้ปะฮะ ปลาดุกคุงฮามัน โอ้ยสู้ไม่ได้ขอโทษครับ ขอโทษครับปิดไปแล้วปิดไปแล้วอย่า โอ้โหสู้ไม่ได้สู้ไม่จริงมันยิงไม่เข้า ก็ไม่ได้แล้ว อย่าขอร้องละขอร้องละ ไม่เอาไม่เอาอย่างงี้ช่วยด้วยช่วยด้วย หยุดหยุดสักที เมื่อไหร่มันจะเลิกตามอ่ะมันไม่เลิกตามสักทีอ่ะอ๋อไม่ได้แล้วจะตายตายแน่ๆไม่รอดแล้ว โอ้ เอาเหรอเอาเหรอเอ้ยฆ่าได้นี่หว่า มันตายง่ายกว่าที่คิดอีกอะไรวะเนี่ย Fire มาอีกแล้วตำรวจ โอ้ย กระต่าย ไอ้กระต่ายมันยิงมาจากไหน นี่เหรอ นี่ไงนี่ไง เองจะไม่รอดแล้ว นี่เรียบร้อย โอ้โห โอ้ยของใหม่ว่ะ โอ้โหกูไม่ใช่กวางนั่นแหละกูเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่ใช่กวางแน่ๆแล้วหนึ่ง เป็นอะไรไม่รู้แต่เมืองนี้แม่งไม่รอดแล้ว โอ้อะไรอะ พุดเดิ้ล คอกี้มันชื่อว่ายี่ห้ออะไรนะ โอ้โหมาอย่างเท่ นี่ไง area ตัว A Dog น้องหมา นายน่ะฉันรอวันนี้มันเนิ่นนาน วันที่นายกลับมาหาฉัน ฉันเสียนายไป แต่วันนี้ ฉัน มาหานายแล้วยังไงล่ะเพื่อน อุ้ย เรามาทำอะไรกัน โอ้ย Avenger Assemble โอ้โห เฮีย ประกอบร่าง โอ้โห สุดยอด โอ้โห ด็อกโก้ <laughs> กูเจอกับอะไรอยู่วันนี้ อะไรครับเนี่ย สู้มัน เฮ้ยเลือดมันไม่ลด มันปาอะไรมา เราหลบได้โอ้มันยืดแขนได้ ยิง ยิงหลบเร็ว เราก็ยืดได้นี่ไง ยิงยิงศึกนี้ ฉันอาจจะไม่มีวันแพ้ มันดาวมันดาว คนล้มต้องซ้ำ โอ้ระโอ้ระโอ้ระ ยิง มันไกลแล้วต้องยิงตรงไหนวะ เข่าแตกน่องแตก แตกหมด แตกแตกเรียบ ตายซะ แกไม่มีสิทธิ์มีชีวิตรอดอีกต่อไป ยิงแค่ขามันก็ตายแล้วเนี่ย <laughs> เชนซีซีเขาเรียกว่าโอ้ อุ๊ยอะไรนะไต่ขึ้นไปได้เหรอ เมื่อกี้มันไต่ขึ้นไปได้ ขึ้นไป ขึ้นมาแล้ว โอ้ยยิงถล่มคอ คอมันแตก เฮ้ยยื่นมาอย่างนี้อีกก็เสร็จดีครับ โดนฆ่าแน่ไอ้หนู ถล่มมัน เรียบร้อยแขนแตก ไม่รอดแน่ เฮ้ย <laughs> ลาก่อน ในที่สุด มันก็ตัง โอเคงั้นสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็มาปวดสมองกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมไปแล้ว เจอกันนะโอระโอระโอ ใครก็ได้บอกผมทีที่มันออกเกมยังไงเนี่ย